แสงทองของ
แสงทองส่องฟ้าฟ้า
พูดทุกคนเลยนะ
เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มปูกันนะคะ ลงไป งานที่ไม้ สวัสดีค่ะหนูเรียนปูกับลูกปูชอบเดินเคียงปูด้วยกันเองค่ะ
ไหนวะเนี่ย โอ้โหเนี่ย
หากิน
ท้าทาย
เดินหันเห แม่ปูเดินเอามือละเอามือละ
เออนะ
ว่าลูกเดินสายโยหน้าโยขาซ้ายดูหน้าอายเดินไม่ตรงแม่จ๋า
เสียงดังๆด้วยนะ
คอยเดินมาตรงเอียงตามงานบรรจงมีเดินเอียงเฉียงไปมา แม่ปูเดินขาปัดลูกเห็นชัด โอ้แม่จ๋าเดินสายคล้ายลูกยาจะว่าย้อนมองตนสอนใครไม่ทำช่วยย้อนตัวไม่ชอบ
นายกมือลูก
ทำดีมีมงคลสุขเบื้องต้นจบปลายเอ่ย
มองดูสิใครพร้อมกันค่ะ
ดูสิใครอยู่ในทะเลสิบขาเดินเซวิ่งลองดูไป อีกทั้งกล้ามใหญ่เอาไว้ต่อสู้เวลาศัตรูจะมาทำลายกระดองกลมใหญ่มีหลายสายพันธุ์พวกเราดูกันคือปูนั่นเอง
จับปูดำทำไทยด้วย
เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่จะได้เต้นเป็นนะคุณแม่ดูก่อนเร็ว
เล่นกันเถอะแล้วเชิญกันมา
กันนะเอาไว้คนละเพลง
จับปูดำพยายามปูนาจับปูมาคว้าปูทะเล สนุกจริง
ร้องเพลงของปูหน่อยเดี๋ยวปูไม่ตื่น
ชะโอละเฮนอนเปหลับไป
ปรบมือให้ตัวเองค่ะ
เก่งมากค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ฟาร์มปูทะเลค่ะ เย้
คุณลุงยองจะมาให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้ว่าปูทะเลเนี่ยที่เราเรียนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง เด็กๆมีคำถามอะไรจะถามคุณลุงยองบ้างยกมือได้เลยอาทีละคน
ถามเลย ปูมีกี่ชนิดปูมีก็มีหลายชนิด ปูมามีสี่ห้าชนิด ปูม้านะ
ปูม้านะมีปูม้าแล้วนะมีปูอะไรอีกนะคะ
ปูทะเลนะ แล้วก็มีปูใบนะ
ปูใบ
ปูใบตัวมันไม่มีให้ดูมันก็
เป็นยังไงนะคะ ลักษณะปูใบ
ตัวมันกลมๆมันจะไม่ค่อยกัดใครอ่ะมัน
กินได้ไหมคะ
ได้ครับกล้ามกินได้
กินได้แล้วมีปูอะไรอีกนะคะไอ้คือปูที่ไปตำในส้มตำเด็กๆเคยเห็นไหมคะ
ไม่เคยที่ดักนี่ที่ดัก
ปูในส้มตำนะแบบนี้นะ
เนี่ยที่ดักมาได้ก็นี่เนี่ยพอปูเข้าไปล้วงเหยื่อในนี้นะอันนี้ก็จะหุบงี้ปุ๊บปุ๊บ
กินใครเคยกินปูแสมตัวเล็กๆ
ยกมือ จ๋ากินเป็นอาหารหลักนี่คืออาหารปู
แค่นี้ ครับ
อ๋อให้ปูกินนะคะเนี่ยอย่างนี้เลย
ถ้าเต่าเขาจะชอบกินผักใช่ไหมลูก แต่ปูชอบกินของสดเนอะชอบกินเนื้อปลาไปยังไง
ว่า เอาแค่ว่าถ้าเป็นตัวเมียเนี่ยจับปิ้งมันเนี่ยจริงๆแล้วมันจะใหญ่มากแต่ถ้ามันเป็นกระเทย
จะดำ จะเล็ก
จะเล็กกว่าแต่ว่ามันก็ใหญ่เหมือนกันแต่ว่าสีมันก็จะต่างกันด้วย
จะเล็กแล้วก็ขาว
สี
นะคะ
สี
ต่างกัน
เด็กๆสีมันต่างกัน
มันก็จะขาวลูก
อันนี้พบรักแล้ว อันนี้ยังไม่พบรัก
อ๋อนี่
แล้วนี่ปูตัวผู้นะอันนี้หนูเนี่ย นี่ตัวผู้
ครูก็เพิ่งรู้
นี่อย่างตัวผู้ตัวเมียตัวนี้ยังกระปิ้งยังต่างกันเลยตัวนี้จะปิ้งจะแหลม
ตัวผู้อันนี้ได้ตัวมา จะปิ้งจะแหลม
ครับตัวนี้มันจะออกทู่นิดนึง
อืมค่ะ
ถ้าเป็นตัวเมียปั๊บจะฟางปุ๊บเลย
อ๋อ เขากึ่งแหลมกึ่ง
มันต่างกันไหม
กว้างเนาะ
มองว่าต่างกันไหม
อันนี้กระเทยอันนี้กระเทย
นี่
ค่ะ
เห็นหรือยังคะลูกนะคะ
น้อย
เนื้อมันน้อย
เน้อย
เด็กๆมีคำถามอะไรอีกลูกใครอยากรู้อะไรอีกใครอยากรู้อะไรอีก
คำถามใครที่ยังไม่ได้ถามนะคะ
ใครยังไม่ถามจากที่เราเรียนที่ในห้องเรียนแล้วอ่ะ
ตัวผู้กับตัวเมียอันไหนเนื้อเยอะอะคะ
ตัวผู้ตัวเมียตัวผู้ตัวใหญ่กว่าเนื้อก็ย่อมมากกว่าครับ
ตัวผู้ส่วนมากเรานิยมกิน
ครับ
นานไหมคะ
ตัวผู้
เด็กส่วนมากจะชอบกินก้างมันไง
คุณลุงกว่าจะจับขายได้
ก็อยู่ประมาณ2 เดือน2 เดือนครึ่ง
2 เดือนครึ่ง
ครับ
ปูเอามาจากไหนคะ
ก็ซื้อเขาแบบเขามาจากตราดเอามาจาก ระนองเอามาแม่ฮ่องสอดแล้วแต่
ปูมาจากระนองนะ
อ๋อต้องไปซื้อพันธุ์มันมาใช่ไหมคะ
ค่ะ อันนี้ที่ดักปู
อ๋ออันนี้คือ
นี่เนี่ยรอบเนี่ยที่
เลี้ยงธรรมชาติต้องเลี้ยง
ที่คุณลุงเอาขึ้นมาได้ก็นี่ กลางปุ๊บนี่เอาเหยื่อใส่
อ๋ออันนี้คือที่ดักปูนะคะ
นี่ครับอาทิวันนี่
อ๋อต้องเสียบ
เสียบแล้วก็อันนี้เกี่ยว
ก็คือใช้เนื้อใช้หัวปลาเป็นตัวล่อนะคะลูก
นี่
อะไรคะ
ถ้าเอาไปดักก็ต้องเสียบใช่ไหม
ใช้เสียบเพราะถ้าไม่เสียบปูจะดึงเหยื่อเนี่ยไปเลยค่ะ
เสียบ เนี่ยครับนี่
เสียบอันเดียวเองเหรอคะหรือว่าต้องเสียบหลายอันอ๋อเสียบเข้าไปหลายๆอัน
หลายอันค่ะประมาณ 3 อันนะคะเพราะ
3 อัน 2 หัวนี่
กินมันจะแรงแล้วค่ะ
นี่นะมันจะเข้าไปท่านี้นี่นี่นี่
ดูเด็กๆดูลูก
ใช่ค่ะ
นี่
เนี่ยมันจะออกไม่ได้
มันจะออกไม่ได้เพราะงามมันจะแหลมอยู่อย่างนี้
ด้านนี้เข้าได้ด้านนี้ไม่มี
ก็จะไปติดตรงโน้นตรงนี้
เข้าได้สองด้าน
ทางออก อ๋อได้เลยเหรอคะ
นี่เข้าได้สองด้าน
แต่ถ้าเข้าแล้วก็คือออก
อ๋อ
มันเหมือนกัน
ไม่ได้
เข้าได้สองด้านเลยเนาะ
อ๋อ
วิธีดักปูต้องดักกลางคืนกลางวันหรืออะไรมีเวลาไหมคะ
กลางวันก็ได้กลางคืนก็ได้ครับมันไม่จำเป็นเพราะมันถ้าเราง่วงนอนเราก็ดักกลางวัน
แต่ถ้าดัก
อย่างเงี้ย
โอเคค่ะ
แต่ถ้ากลางคืนนะปูมันจะเดิน ปูมันจะเดินมันจะ
เวลาเป็นมันจะตก
ไม่ทั้งบ่อเฉพาะตัว
บางตัว
เป็นบางตัว
ไม่ใช่โรคติดต่อ
ไม่มีโรคติดต่อ
ไม่ใช่
จากปลาแล้วมีอะไรอีก นอกจากปลาอย่างเดียว
ที่ตรงเนี้ยมันหุบไม่ลงเลยค่ะที่มันมีไข่
เวลาเรา อ๋อ
พี่อาจระวังนะลูกพี่อาจระวัง
พอนั่นแล้วมันก็จะมาเหมือนไข่
นี่ 200 กว่าแบบ
ไม่รู้นั่งอยู่กับที่อะไรนะคะ
ได้
ปูตัวอ่อนแอกว่า ลองขยับไปทางโน้นบ้างก็ได้ค่ะลูกไป
อ่ะ
ต้องให้ห่างกันด้วยนะคะเดี๋ยวปูมันมีทิ่มไง
จับตรงแก้มมันใช่ไหม
ไม่
อย่าให้เร็วมาก
จับกล้ามแล้วก็บีบกล้ามมันไว้
รูปแบบเนี้ยเนี่ย
นี่นะคะ เข้านิ้วแล้วก็กลับมาอีกข้างหนึ่งเข้ากล้ามอันหนึ่งข้างบน
นี่ มันโคก
แม่
ไม่ใช่มันเป็นคนละประเภทไง
ไม่แหลมเลยก็คือ
ที่เอาค้อนมา
ถามมา
ถามว่าอะไรลูก
เจ็ด
ยายีตอบกี่เพศคะ
กี่เพศคะ
เพศคะฟังค่ะตอบนะคะ
พ่อทำกันไกลให้หน่อย
มีอะไรมาใส่
เขามีที่หนีบด้วยเนี่ย
ไม่รับประกันว่ามันเวลาโยนเราต้องโยนให้มันเรียบคลองถ้าทำ
ทางโยนลงไปคนทำ
เฮ้ยไม่เอา
แล้วแต่
โอ๊ย
เนี่ยใกล้ๆได้อ่ะ ต้องให้มันแนวแบบนี้เลยโยนให้มันแนวแบบนี้เลย
เนี่ยค่ะจะเป็นแนวอย่างเงี้ยค่ะ
ลงไปอย่างนี้แหละ
ตรงเนี้ยกระตุกนะถ้า
คุณสุภาพอยู่ไหม
อย่างนี้เราต้องแบบนี้ค่ะ
ของใครเสียงใคร
ไม่งั้นก็ต้องมีว่าเขาก่อนที่เขาได้30,000มาจากการเปิดไอ้เนี่ยค่ะเปิด
เวลาเราเอาน้ำเข้าหรือน้ำออกเราก็ต้องมีที่ดัก เด็กๆว่าติดหรือไม่ติด ติดหรือไม่ติด
ติด
ติดหรือไม่ติด
ติด
โอ้ยไม่มีเลย
ยังไม่ติดยังไม่ติดว่ากินปูมีความรู้สึกยังไงคะ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมาก
โดยเฉพาะ
อร่อยค่ะ
เหรอคะ
สดและอร่อยมากค่ะ
มาตรง
เอามาเลยน้ำแก้ว
เอามา
อันนี้ผมมันมีเครื่องดันเนี่ย พอเครื่องใช้6สูบพวกอีโน่เนี่ยพวกนิสสันเนี่ย
อย่าวิว
นั่งลงบ้างได้ไหม
ตัดตั้งแต่ตรงนี้ไปต่อหลัง เฮ้ยมันว่ายน้ำอ่ะเละฮะเละฮะเละ ปูใครเจอกันไหนนะปู เย้ โอเคก็ได้ พ่อเขาเป็นชุดว่ายน้ำด้วยได้ไหม
ไม่เอาไม่เล่นทรายลูกเดี๋ยวมันเข้าตานะ
ถ่ายรูปหน่อย